ก่อน มันสำคัญที่ว่าใครรักใครก่อน
สำคัญว่าฮักกันบ่
เออ เอามันก็ต้องเริ่มจากว่าไผฮักไผก่อนแล้วจั่งไปฮักกัน
ย่านั่นเจ้าของเด้ยิ้มเฮ็ดหยัง
เถียงก็บ่สู้
อันนั้นมึงเด้น่ะ
เพิ่นอยากเถียงสู้เขาอยู่ติ
เจ้าของเด้นั่น
ลองเถียงแล้วบ่สู้
เอาเบิ่งเจ้าของยังยิ้มเอาทุกคนคิดเบิ่ง ตายแล้วคนข้างรักแม่สูเขาเอิ้นข้างรักบ่เนี่ย
ก่อน มันสำคัญที่ว่าใครรักใครก่อน
สำคัญว่าฮักกันบ่
เออ เอามันก็ต้องเริ่มจากว่าไผฮักไผก่อนแล้วจั่งไปฮักกัน
ย่านั่นเจ้าของเด้ยิ้มเฮ็ดหยัง
เถียงก็บ่สู้
อันนั้นมึงเด้น่ะ
เพิ่นอยากเถียงสู้เขาอยู่ติ
เจ้าของเด้นั่น
ลองเถียงแล้วบ่สู้
เอาเบิ่งเจ้าของยังยิ้มเอาทุกคนคิดเบิ่ง ตายแล้วคนข้างรักแม่สูเขาเอิ้นข้างรักบ่เนี่ย